ครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุ
ដោះងើប
ทำบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับพระมาแล้ว
เออในบ้านเตือนเต้บ้านบายไปเต้หนอบ้านอ่ะ บ้านบายอ่ะ
บ้าน มัน
ไปไกลสิ โน่ไล่ตุกถุย ทุกแผลเชยไล่ตุกถุย
ใช่
ไม่ใช่อะ มันจะตกมันคุยที่ ขอจะมาได้สั้น อันตายที่ใหญ่เออ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
บรรยากาศ <coughs> ใส่บาตรยามเช้าพี่น้อง วันนี้อากาศอุ่นขึ้นมา
อุ่นขึ้นมารับตัวเอง
คนรับพระก็มารับ ดีแล้วแหละมารับไว้ <laughs> ท่านจะได้ไม่ต้องหอบ หอบหิ้วพรุงพรัง <coughs> เป็น หน้าที่ของไวยาวัจกร เรียกว่าผู้ อุปถากผู้ดูแลพระภิกษุที่อยู่ในวัดวาอารามนะครับ รถฝรั่งมาแล้ว <laughs> ฝรั่งขับรถไปส่งลูกสาวเรียนที่บุรีรัมย์พิทยาคม <laughs> แต่เช้านะครับ อากาศสดชื่นแจ่มใสแต่เช้านะครับสำหรับ เช้านี้ วันนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามีเมฆมาบังแต่เช้านะครับ แต่ว่าน้ำค้างก็ยังขาวโกรธ นะครับ ทั่วท้องทุ่งนานะครับ <laughs> เสียงสารพัดสัตว์ร้องพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วนะครับแดง แดงเรือขึ้นมานะครับ ตะวันขึ้นแล้ว อรุโนไทย อรุโนไทย
แจ้งเลย
ก็ เสาร์นี้นะครับ อันสดชื่นนะขอขอให้เป็นวันที่ดีๆสำหรับ แอดมินและก็พี่น้องกัลยาณมิตรที่มา รับฟังรับชมทุกท่านทุกคนนะครับขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น ความสดชื่นแจ่มใสหลังจากใส่บาตรนี้แล้วนะครับพี่น้องอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ